นายอดิศรเพียงเกษ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำพรรคเพื่อไทยที่ขึ้นปราศรัยในเวทีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษในแคมเปญไล่หนูตีงูเห่าเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสิบห้า ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมสสพรรคยอมรับว่าการปราศรัยในวันนั้นดุเดือดเนื่องจากสสของพรรคเพื่อไทยย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทยจึงทำให้ต้องมีความพยายามดึงคะแนนที่เสียไปกลับมาซึ่งผลการเลือกตั้งสสจังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยได้ที่นั่งกลับมาเกือบหมดยกเว้นแค่หนึ่งเขตที่เป็นของพรรคภูมิใจไทยแต่เมื่อผ่านการเลือกตั้งไปจบก็คือจบเพราะสิ่งที่ทำไปทำให้ได้สสคืนกลับมาส่วนที่ชาวบ้านผิดหวังที่บอกว่าแคมเปญดังกล่าวเป็นแค่นโยบายการหาเสียงนายอดิศรระบุว่าไม่เป็นไรสู้กันเต็มที่กับทุกเขตเลือกตั้งทุกพรรคการเมืองก็สู้กันเต็มที่ส่วน สองร้อยสิบสอง เสียงสามารถไปต่อได้ใช่หรือไม่นายอดิศรกล่าวว่าถ้าเอาทฤษฎีข้าวต้มมัดมันก็เท่าเดิมไม่สามารถจะเดินทางไปถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนเสียงได้ดังนั้นถึงไม่อยากจะแกะก็ต้องแกะ